ร่างดีเหลือเกินครับ25กับ26ครับ173กับ170แม่นานๆจะเห็น
มีความคล่องแคล่วรวดเร็วว่องไวครับดูครับต่อยแล้วก็ฉากออกไป มี footwork ตลอดครับดูครับ โอ้โหเดินหน้าอัดลำตัวครับ
โอ้โหดูครับ โอ้
เอายังไงครับยังไงครับ
ยโอ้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 ย มีสะดุ้งแหม หายใจไม่ทันครับ เป่าปากเลยครับ น้อยครับลำตัวครับเหมือนจะฟื้นแล้ว เหมือนจะฟื้นแล้วครับเดินถีบนำเข้าไปเสียบแล้วเอา มาแล้ว ขุนเข่าจากพะเยา
อันนี้ถึงตัวนี้เขาตีเลยนะครับ ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับดูครับสะบัดตลอดครับ
ไม่หวานแล้วตอนนี้ไม่ยิ้มแล้วจะแตกเข่าแล้วครับ เอาครับ
มาแบบเผ็ดดุเลยครับ สายฟ้า ตี
ใกล้จะถึงวันเด็กแล้วครับตอนนี้ เด็กๆเตรียมรอโอ้โหกระชากมา ตีได้ไหมคีบคีบคีบตีเอาคีบได้แล้วสักลูถอยหลังเสียบเอาแล้วครับ จาด้าเสียบโดนอีกแล้วครับจาด้า งัดศอกสู้ ตั้งลำได้แล้วลากมาจากพะเยา
แต่ตอนนี้ครับเปลี่ยนมือเป็นคีมล็อกแล้วครับสายฟ้าสอสุภารัตน์ครับตัวจาด้าว่ายังไงครับระบบหายใจเป็นยังไงบ้างไม่มาตีโอ้โหเต็มๆครับลูกนี้
นอกกับในครับนอกนี่โดนเคาะชายโครงโดนเคาะลำตัวอยู่ไม่อยู่จาด้า ถอยชักไม่เป็นขบวนท่าแล้วครับเอาครับลากมาเสียบครับ
เดินถึงตัวแล้วครับตอนนี้ครับตามติดเป็นเงาปีศาจนะครับยังมีลูกตัดลำตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้สายฟ้าไม่สนใจเลยครับ คว้าคอมา ไปนะตีโอ้โหจะตีเข้าหน้าครับกดมาตีเข้าหน้าโอ้โห
เข้ามาลุ้นมาเชียร์กันครับ
แม่สู้ครับมีโต้มีเถียงครับจาด้าเคดดี้มีโต้มีเถียงเอ้ามาครับเข่ามาเข่าคืนจาด้าเคดดี้บอก ฉันก็มีเหมือนกันครับ
ครับจาด้าจะทำยังไงครับ แม่นอกนี้ได้ครับ
แต่ว่าโดนไปนี่ก็ยังยืนอยู่ได้นะครับจาด้าเคดดี้โอ้โหดึงศอกกลับอีกครับโอ้มีของดีมีอาวุธลับมาโชว์เลยครับ
ก็ถือว่าสู้ได้สมบูรณ์แบบเหมือนกันครับจาด้าจากภูเก็ตท็อปทีมนะครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับ ปีเร่งกลองรัวโอ้โหโดนหมัดขวาครับจาด้าเคลลี่ โตฮุกซ้ายคืนแต่ตอนนี้โอ้โหบอกว่าไม่กลัวไม่เจ็บซะแล้วครับสายฟ้าครับ นะครับโดนขวาก็ตามคืนได้ทันทีครับ ยังไม่ถึงนะครับหมัดขวาของจาด้าเคลลี่ ตอนนี้ออกมาผ่อนเกมมากแล้วครับสายฟ้าสอนสุภารัตน์ ดูกันชัดๆนี่จะดึงศอกกลับนะครับ โอ้นักมวยต่างชาตินี่เขากล้าใช้จริงๆครับเรื่องของแม่ไม้ลูกไม้มวยไทย โอ้โหหมัดขวานี่เต็มศีรษะนะครับ
เอา
ผู้ชนะเป็นใคร Ladies and gentlemen, please give a huge round of applause for our winner from the red corner.
และเป็นขุนเข่ายิ้มหวานจากพะเยาครับสายฟ้าส.สุภารัตน์ครับเอาชนะคะแนนจาด้าเคทลี่ไป